ใส่
ข้าวแตงโมดัง
เลิกแล้ว เดี๋ยวอยู่ดูยาย ยายเขาอันเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เอ็ม เพราะเอ็มไม่ค่อยสบาย BM ไม่สบายบ่ลูกบ่ โอ้ เออ บ่ลูก
ครับบ่แม่
ยายอุ่นดูแลหลานค่ะ
โอ้ย ลำละ
โอ้ย ลำแล้ว วาย วาย
โอ้ละเนาะ ป้าลองเอ้ย
ลำแล้ว
บ่ลูกบ่
โอ้ละเนาะ ป้าลองเอ้ย
วาย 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 มาเสียงใหญ่แท้บัดนี้ หึ เสียงใหญ่แท้
เจ้าว่าข้อยคือบ้านคุณบุญบ่ บ่แม่
ให้บ่ว่าคือถ้าบ้านคุณบุญ เอ้ย ก็บ้านคุณบุญจริงๆ ป่ะละ
โอ้
โอ้
ใครเว้า
แฮงเว้า แฮงเว้า แฮง
ใครเว้าแล้วบัดนี้
วาย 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 วาย
BM ลำแล้ว ป้าลองเอ้ย ว่าแม่ คอยแกล้ง คอยทาย ใคร
ใครแกล้ง ใครอยู่คาน ใครอยู่หนังว่าแม่
ตะติงติ ตะติงเตะ ติงเตะ ติงตะ ตะติงตะ ตะติงตะ ยายอุ่นดูแลหลานดีดีค่ะพี่น้อง เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้หลาน หลานก็ไม่ค่อยสบายค่ะ เออ หลานไม่ค่อยสบาย โอ้ นั่งแล้วเนาะ
เจ้าก็นั่งที่ไหน
บ่ แสดงว่ามันไข้นั่งไข้นอนบ่ อันนี้ยาย
โอ้ ไข้แกงมันจะนั่งมันจะคาน
เออ บ่ลูกบ่ เออ โตวันโตคืนเด้อ หายซะ เพียง โอมมะลึกกึกกึย มะลึกกึกกึย มะลึกกึกกึย เพียง โอมมะลึกกึกกึย มะลึกกึกกึย มะลึกกึกกึย เพียง
ขาเพิ่นโตเลยเด้
โอ้
ขาเพิ่นกระบักนี่
มา
ขาบักนี่
บ่ โอ้ ดี ยายไม่ได้มาหาหลายวันเนาะ ไข้เนาะ โอ้
ไม่ได้มาหลายวันเลย โอ้ย
ไข้ไม่ค่อยสบาย
มดแดงขบบ่
ยายก็เลยอัน
ครับ มาแม่
ยายก็เลยเช็ดเนื้อเช็ดตัว
เออ
ตึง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  เครียดว่ายายลองว่าคือไทบ้านกวนบุญติ
ไม่เครียดครับ ไม่เครียดครับ
อ่ะ เครียดว่ายายคือไทบ้านกวนบุญเลย เลยเว้าใส่ยายบ่
ไม่เครียดบ่แม่
เถียงยายบ่ เอ้ย คือเดียวเบิ่งแต่ยายได้แค่หนักเนาะ ฮะ
ลุงโทอัน ลุงโทแพมเพิร์ส
อารมณ์ไม่ค่อยดีบ่รู้
มันฮ้อนอีหยังวะ กระดกกระโด
ไม่สบาย อารมณ์
ฮ้อนเอาเห็ดเพาะออกบ่
เอา
เห็ดละโงกมันออกเลยเลย
เห็ดละโงกออกไอ้ช่างถอเมื่อยละ ปีนภูปีนผาก็บ่พอเต็มกระตา
มีแต่อาชูกระตา
เขาก็เอา เขาก็เอาคนอื่นไปเอา เราก็ไปเอาทีหลังก็ได้ ขี้เล็มค่ะ เมื่อยวะ
ก็เจ้าไปสวย
ก็นั่นแหละ
ไปแต่ตี 5 นะจ๊ะยาย
ไปตี 5 บ่ได้ดอก ข้อยย้าน
ร้องเพลงให้ยายๆ ฟัง
โอ้ บ่ โอ้ แม้ใช้บ้านกกอกนี่บ่ฮู้จักว่าผู้เฒ่าหัวงอกหัวดำถือแต่กล้องค่ะว่ะอ้าว
บ่
อันนี้แหละนากินชุมค่อย ถือโลดแล้วเวลาถือ
เอา วิชาไผวิชามันเนาะยาย
ก็ถือต่อไปจะให้ยายอุ่นนะถือกล้อง
ยาย
ฮะ
คนที่เขาพูดอย่างนั้นน่ะเขาอิจฉาแล้วเขาไม่ได้ถือ
อ๋อยายอุ่นถือไม้กล้องเดี๋ยวยายจะสอนให้
เอ็ดไม่เป็น
เจ้าก็บ่ต้องไปเฮ็ดอย่างเลยมานั่งว่าวสวัสดีค่ะ FC ค่ะมาซื้ออันมักอูบแล้วมาซื้อมักพักคอยในเด้ออันตัวเจ้าก็ได้
โอ้ย
มาซื้อแล้วก็คนที่บ่มาซื้อคนกลับมาซื้อก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายอุ่นกกอกในเด้อแหละไปเปิดเลยช่องอ่ะ
เปิดช่องยายอุ่นรถบ่
เปิดไม่เป็นว่าไหม
นี่ไงให้แม่เบ้นเปิดให้
ยายอ่านหนังสือไม่ได้ว่าไหม
โอ้ยจริงหรือเปล่าคุณยาย อ่านหนังสือบ่ได้ก็ว่ามักโม่มักแตงสันตัว
มะโม่มาแตงบอก
มักโม่มักแตงมักกล้วยพี่สังก็ว่าไปคือตาถานั่นแหละ
เอา
ขายกล้วยขายมาฟักขาย
จ้า
ฟักทอง
จ้าอุ้ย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 
ขายฟักหอมบ่
บัตรน้อยเด้
คันว่าเพิ่นคือแถวบ้านกนบึ้นเพิ่นปะเทียงแท้ได้เมื่อกี้นี่
แต่เก่าเพิ่น บ่
เอ้ยเทียงโจร
เออบ่ เถียงยายลองบ่มีแม่นบ่กดบุญ
ผลลำ
เถียง
บ่
ผลลำ
บ้านพูดให้บ่ หือ
ผู้ไทยครับบ่
อ๋อเป็นไทบ้านพูดให้
ผู้ไทยครับบ่แม่ เป็นผู้ไทยครับบ่แม่
เดี๋ยวเบิ่งแต่ค่อยสงสัยมันจะหายค่อยอยู่ว่ะ
เอาใหญ่
เด้อ
เออ
โอ้กระโดดมันนี่นะ อ้าวฮ้อนฮ้อนวะ
ไหน โอ้เย็นแล้วโอ้
เย็นแล้วพ่อยายอุ่น
เช็ดตลอด
เช็ด
เช็ดเนื้อเช็ดตัวห้อยอ้อยกระถือเท้าเฮ็ดหยังบาดนี่ มันคความเยาคุยคนเนาะ
หายบ่ หายไม่เป็นบ้านคนบุญติ
เอาหนังเนาะ
ให้มีผู้ชายซะ
โอ้บ้านคนบุญนะคะเป็นคนขยันนะลูกเอ้ย
เป็นคนบ้าน
คน
เชื้อ
คนบุญ
ขยัน
สายคนบุญเขาขยันนะ
เนี่ยนี่ไม่ใช่คนขี้เกียจได้นี่เบิ่งหูเบิ่งหน้าเบิ่งตามันแน่นี่ความมันให้โยนอะไรทิ่มอึอะโลดเบิ่งเด้อคนเบิ่งคนนี่บ่พลาดเลยจริง ในบ้านนี่มันคุมเลยเนี่ย
คน เอาหนังดู หนังบังดูนี่อุ้ย
ในบ้านนี่คุมเลยคุมสมบัติเลยอย่าพูดมากนะพ่อ
ใครจะมือแล้ว
แต่สามมือเลยได้
โอ้
สามมือ
มือจะโทษแล้วล่ะ
บ่
คือจะชูนแล้วล่ะเนาะ
ใครแกง ใครจะหนังบ่ลูกฮะ
แข่งจะผ่านแล้ว
ใครจะข้านโอ้ตะกี้ได้ยินเขาว่าข้านไม่ได้กระลิงเอาบ่
เฮ้ยแม่พี่เชื่อ ไม่เชื่อนะพอดีแม่เบ้นแม่แต่เอาทองลงแค่นั้นมันงามขนาดเราใส่นะค่อยมักกันแต่
เออพอดี ว้าย
เพิ่นไม่เยอะเอาน้ำเย็นชื่อเพิ่น
บ
เช็ดแล้ว
่
หาย
เพิ่น
เพิ่
เด้
หาย
นเจ็บเนื้อเจ็บตัวบ่
โอ้ยว่าทั้งเปิดพัดลมทั้งเช็ดเด้เนาะมีแม่นมันรักหนาวอยู่บ่
มันรักหนาตัวนั่น
เห็นบ่ค่อยเว้ามีเป็นกันติ
ถือตาเลยเอ้ยโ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 อ้ยบ่ได้เด้อค่ะมันนอนแปรนะเด้จะกันแม่ โอ้ยมาจ้างเป็นแท้บัดนี้ฮะ
อยากเว้านะ
เอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ไม่ได้นะจ๊ะ
บ่
พุ่นจะเว้านะ
ไม่ได้จ้ะ ให้ฮอด 8 นาทีก่อน เดี๋ยวค่อยให้เด้อ เออ
คืนแท้
ว่าถืกใจเพิ่นบ่
มันชอบให้เจ้ายายเอ้ย
โอ้ มาเสียงไงกระโดกกระเดียเด้บาดนี่
โอ้ย
เพิ่นเขินแท้
หมู่มาดินน้ำลาย
เออ เพิ่นได้หมู่หลาย เพิ่นหาหมู่คุยสิเด้อ เป็นนกเป้า
อันนี้ละคนหน้ากว้างคน
โอ้โห ฟื้นแท้เว้ย
ฟื้นมาดาม มาดาม
ข้ามาแล้ว ข้าจะมาจก ข้าจะมาจกกินตับเด็กน้อย อุ้ย
โอ้
เป็นตาซังเนาะ อู้
เพิ่นเห็นคนหลายแล้วฟื้นเถอะเด้อ
มันจะคุยนำ จะคุยแข่งจะร้อง
ยาย บ่เหนื่อยบ่จับแขนมันนะ
เหนื่อยหั้นแหล้ว
เจ้าไปจับมึงบุญรอดนะ
บุญรอดแห้งเต็กแล้วเนาะ
เจ้าฮอดเอามันไม่ขึ้นบุญรอดนั่น ยายเอ้ย
ยุงกัดบ่ยาย ยุง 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 ยุง
ตบแม่ ชิโร่
นี่ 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 โทษที โทษที โอ้ย
อุ้ย กัดแก้มบ่
อ๋อ มีท่านจับก็ยาหลานเจ็บ
โอ้ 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 ยุงค่ะ
ตียุงหรือตียุง
ยุงกัด ยุง
พัดลมมีพัด
ยุงแก้ม ยุงกัดแก้มคนหล่อเด้ ยุงกัดแก้มคนหล่อ
ยุงหอมแก้ม
จ้ะ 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 หูนี่หูพระ นี่ นี่หูพระ มันจะความอย่าคุยเนาะเฮ้ย
มันจะแอน พวกเอาคานเป็นนะ ระวังนะ เดี๋ยวเตียงไม่ได้อยู่เด้อ
ปุ้ยกะลิงไปกะลิง
จังน้อยก็ได้เอ็ด อันเอ็ดข้อคือแอดมินแล้วเนาะ
หั่นน่ะ โคเพิ่นกะ
โอ้โห
ซื้อมาแล้วดิ
เตรียมมาเรียบร้อย
ซื้อมาแล้ว
คอกไม้มาเนอะ
เออ คอกไก่ คอกคน มีมาเบิด คือบุญรอดนะ บุญรอดก็มีคอกซื่อๆ หากบ่ได้เลียบจักเทื่อ แม่เพิ่นได้แต่เอาเข้าบ่อนนอน ตื่นมาเข้าบ่อนนอน บ่เคยเอาลูกมาเลียบจักเทื่อ
บ่
เอ้ย ว่าไปกับความฮ้าย
เออ ดีไวๆ พ่อบัสพาไปเลาะบ่ลูก แต่ละเช้า
ครับ ดีแล้วว่ะ ดีแล้วว่ะ
ไปเลาะอันนั้นเหมาะบ่
ดีแล้วว่ะ
ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ